สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ หนึ่ง ตุลาหกเจ็ด เราพามาชมรถเข้าใหม่ต้นเดือนประจำเดือนตุลาคมนะครับ ก็ครึ่งปีนะน่าไม่ครึ่งดิ จะปลายปีนะครับ ก็วันนี้วันแรกของเดือนตุลาคมนะครับ เรามีรถเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Honda Shadow สี่ร้อย Classic เอกสาร Invoice สรรพสามิตร รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมครับ เดินวนรอบรถให้ดูก่อนเหมือนเดิมนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราไม่ค่อยมาเข้ามาที่ร้านตั้งนานแล้วนะ Shadow สี่ร้อย Classic คันล่าสุดผมจำไม่ได้แล้วว่าคันไหน แต่ก็รู้สึกว่านานแล้ว จะมีแต่พวก Street Drag นะ ก็รถมันหายากขึ้นทุกวันนะ ถ้าถามผมนะครับ เพราะว่ารถมันเลิกผลิตไปแล้วนะ พวกนี้อายุอานามก็เกือบยี่สิบกว่าปี สามสิบ เกือบสามสิบปีแล้วนะครับ ก็สภาพดีๆก็ลดน้อยลงไปทุกวันนะ คันนี้เป็นตัวคลาสสิกนะครับ โดยรวมก็สภาพเดิมนะ ของแต่งมีแค่พวกไฟเลี้ยวแล้วก็แฮนด์นะครับ นอกนั้นรถก็ทรงเดิมหมดนะ คันนี้เป็นท่อเดิมด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่ซื้อเพราะท่อนะ ผมชอบความที่มันเป็นท่อเดิม original นี่แหละนะครับ ปกติ Shadow ถ้าไปเปลี่ยนท่อ ถ้าเป็นท่อแต่ง ถ้าไม่ใช่ท่อแท้ญี่ปุ่นนะ ผมว่ามันอาจจะไม่เข้านะครับ บางคนเอาไปใส่ท่อสั้นที่เป็น bobber เงี้ย รถมัน รถมันใหญ่ไง ถ้าเราไปใส่ท่อสั้นแนว bobber เนี่ยมันจะดูแบบข้างหลังมันจะดูโล่งทันที มันต้องแบบยาวๆประมาณนี้ ถ้าเป็นตัวคลาสสิกนะ คือเห็นท่อแบบโอเค ทรงเดิมท่อเดิมเนี่ยก็ราคาโอเคก็ซื้อเลยนะครับ มาเราพาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ เริ่มจากข้างหน้านะครับ ยางก็โดยรวมโอเคนะคันนี้ ไม่ถึงกับใหม่มาก แต่ว่าไม่ได้ถึงไม่ได้แบบแย่มาก โดยรวมก็ไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะ เป็นปีนะครับ ดอกเดิมก็โอเค อันนี้ของดันลอปนะ ขอบล้อก็เงาๆนะครับคันนี้ ล้อหน้าสนิมไม่ค่อยมีนะ โดยรวมก็ยังใสๆอยู่เลยนะครับ บังโคลนก็สวย ดำตัดลายบอลนะ ส่วนข้างหน้าก็จะมีไฟเลี้ยวที่เปลี่ยนมานะครับ เป็นไฟเลี้ยวแต่งไฟหน้าเดิมโคมใหญ่ที่หุ้มโช้คเดิมทั้งสองข้างนะครับถัดมาก็ที่เห็นก็จะมีกันล้มนะครับ ติดมาให้นะครับ ตรงรุ่นของ Shadow นะ มีประโยชน์นะครับ เวลารถล้มก็โปรเทคพวกถังอะไรก่อน ก็โดน โดน โดนกันล้มก่อนนะ นะครับ ถัดมาก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นท่อเดิมนะครับ กองเดิมนะ โครเมียมก็โดยรวมสภาพดีนะครับ พักเท้าเป็นพักเท้าอันใหญ่นะครับ วางแบบเต็มเท้านะ ให้ดูสภาพท่อก่อน โดยรวมท่อก็สวยอยู่นะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ ชุดสีถังโอเคนะครับ โดยรวมสภาพก็สวยอยู่นะ Warning สติกเกอร์ญี่ปุ่นยังอยู่เลยนะครับ สีเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าสีเดิมนี่โคตรดีเลยนะ แต่ก็นะถ้าไม่ใช่สีเดิมไอ้พวกนี้มันก็ต้องหลุดหรือแกะออกมาแล้วนะ แต่ก็มันก็ทำได้แหละ แต่ว่า โดยรวมผมว่ามันก็ เดิมอยู่นะ ถ้าเป็นโลโก้ตัวคลาสสิกจะเป็นอย่างนี้นะครับ American Classic Edition นะ ไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตุ๊กตาแต่งแฮนด์หัวประมาณไม่เกินสิบนิ้วนะครับ แล้วก็ตอนแรกกระจกไม่มีมานะ ผมรู้สึกว่าเวลาขี่แล้วมันลำบากอะ่ะ ผมก็เลยเบิกของใหม่ให้เลยนะครับ อันนี้คือของใหม่ทั้งสองอันนะ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้ ต่อมาก็ไล่มาดูนะครับ เบาะนะครับ ชอบที่สุดเลยอันใหญ่นะครับ คนที่ตัวใหญ่ก้นใหญ่ นั่งสบายนะ ดูมือผมนะ นี่ แม่งเบาะมันเบลเลอร์เทอร์นะ รองรับสรีระ แล้วก็คนซ้อน นั่งสบายนะครับ หนาด้วย ดูความหนานะ นิ่ม ขาพิงหลัง นะครับ ซ้อนนั่งยาวๆไม่เมื่อยนะ แล้วก็ Shadow นะครับ ตัว ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็น swing arm โช้คคู่นะครับ ตัวโช้คเป็นของโชว่า เป็น เป็นรถ สี่ร้อย ซีซี ที่ผมว่านิ่มที่สุดในบรรดา สี่ร้อย ซี นะ เพราะว่ายี่ห้ออื่นก็เป็นโช้คเดี่ยว Shadow ให้โช้คคู่ มาซ้ายขวานะครับ เป็นของโชว่าด้วย แต่ปัญหาของ Shadow ถ้าเอาไปทำไปตัดท้ายเนี่ย มันจะไม่สวยเท่าโช้คเดี่ยว แต่ว่าคลาสสิกอย่าไปตัดเลย อย่างนี้สวยแล้วนะครับ ล้อหลังนะครับ สภาพล้อ ท่อนี่เงาๆเลยนะ อ่ะ พวกคิ้วพวกอะไรนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนรวงมาดีกว่า ตัวก้านอะไรเป็นของเดิมนะ เปลี่ยนดวงมา คือตอนแรกอันเนี้ย ตอนที่มาไฟเลี้ยวหลังสภาพเน่ามาก ผมเปลี่ยนให้นะครับ สองตัวเนี้ย ผมเปลี่ยนให้ พอดีผมมีอะไรที่มันคล้ายกับข้างหน้าอยู่พอดี อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลย นะครับ ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ครบนะ สภาพดอกยาง ครับ ดูรถดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คือผมก็จะพยายามรีวิวให้ละเอียดที่สุดนะ น่าจะละเอียดที่สุดแล้วแหละ นะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่ละเอียดเกินนะ ก็ความซีเรียสของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ บางคนแบบเฮ้ยไม่เป็นไร มันไม่ซีเรียสตรงนี้รถเก่า บางคนแบบ ทักนิดก็ไม่ได้นะ มันมันผมก็เลยต้องชี้แจงให้มันแบบ ชัดเจนที่สุดนะ พวกคิ้วพวกอะไรก็ สวยนะครับ บังโซ่มีอยู่ครบนะ สติกเกอร์พวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ย สติกเกอร์เดิมลมยางก็ยังอยู่เลย นะ พักเท้าแต่งนะ นี่ นะครับ เบาะหุ้มมาแล้วนะครับ นี่เปียกน้ำเลยวะ น้ำหยดนะ ไม่มีขาดนะครับ หุ้มมาแล้ว นั่งสบายนะ ตัวถัง นี่ Shadow ถังใหญ่นะ แล้วก็โครเมียมฝั่งซ้ายนะครับ นะ ก็โดยรวมตำหนิคันนี้น่าจะเป็นตำหนิร่องรอยตามการใช้งานมากกว่านะครับ เพราะว่า เอ่อตามอายุรถแล้วกันนะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่า เนี้ยบมากนะครับ แต่ว่า โดยรวมมันก็ดูสะอาดอะดูสะอาดยังดูเงายังดูใสๆอยู่นะ แต่ว่าถ้ามามองลึก detail จริงๆอาจจะมีแบบ เนี่ยอย่างนี้บ้างนะครับ มีแบบถังข้างล่าง เป็นรอย อย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย คือข้างบนมีรอยขีดๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อการ ใช้งานนะนะครับ มันก็เป็นร่องรอยตามอายุแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ไฟอะไรขึ้นหมดนะ เกียร์ว่าง ความร้อน ขาตั้งนะครับ น้ำมันเครื่อง มาดูระบบไฟนะ สูงต่ำนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวติดหมดครับ ไฟส่องป้ายก็ติดนะ แต่ดังนะ แต่แบบดังเบาเบานะ ตัวเครื่องอ่ะ เดินนิ่มดีนะ เดี๋ยวลองเบิ้ลดู ท่อเดิมนะครับ อันนี้ไม่เคยผ่าท่อเดิมเสียงโรงงานต้องเป็นประมาณนี้นะ นิ่มๆอย่างนี้ นะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้ นะ มารายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Shadow สี่ร้อย Classic นะครับ คันนี้ผมขาย หกหมื่นห้าพัน นะ หกหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ เหนือจดใต้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับ หกหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็ถ้าคนที่อยู่ ไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรจากร้านเนี่ย เดี๋ยวผมลดค่าส่งลงมาให้อีกนะ ลดราคาลงมาให้อีก นะครับ ก็คือช่วยถ้ามันไม่ไกลมาก ค่ารถลูกน้องผมไม่เยอะ ผมก็ลงให้อีกนะครับ ก็ หกหมื่นห้าพัน อ่า ถ้าเชียงใหม่หรือ ใต้สุดเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ อยู่ที่ราคานี้นะ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Shadow สี่ร้อย Classic เอกสาร Invoice สรรพสามิตนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถเข้ามาตลอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ